ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด และดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารและจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง โดยยึดนโยบายและยุทธศาสตร์การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 439 หมู่ 1 บ้านโคกงาม ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ภายใต้การนำของนายประสิทธิ์ คำกิ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 และมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 จำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายปรีชา ทับใหญ่ นายนิสิต สายโยก และนางยานิสา อยู่งาน
ร่วมบริหารจัดการ โดยแบ่งงานออกเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษาจำนวน 3 อำเภอ คืออำเภอด่านซ้าย อำเภอภูเรือ และอำเภอนาแห้ว ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 108 โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 95 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 87.96 โรงเรียนขนาดกลางจำนวน 12 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน 1 โรงเรียน มีนักเรียนจำนวน 7,429 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 811 คน และมีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 57 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ คือ สร้างคุณภาพผู้เรียน สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน และกำหนดค่านิยมขององค์กร คือ คุณภาพคู่คุณธรรม เป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษา ยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา จุดเน้นในการจัดการศึกษามีดังนี้ 1. เร่งรัดการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน 2. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET และ NT เพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ 3 3. ส่งเสริมผู้เรียนให้มีโอกาสเข้าแข่งขันทางวิชาการในระดับชาติและนานาชาติ 4. ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ 5. ขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพสู่โรงเรียนคุณภาพ 6. ส่งเสริมพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ 7. นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 มีระบบการบริหารจัดการศึกษา โดยองค์คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา หรือ กตปน และได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา ร่วมแก้ปัญหา และร่วมชื่นชมยินดี โดยใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ในรูปแบบทีมเลย 3 สู่ห้องเรียนคุณภาพ และบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สู่องค์กรคุณภาพ หรือ Smart Office โดยพัฒนาคน พัฒนางาน เพื่อให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ที่มีการบริหารและจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งงานด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านการบริหารทั่วไป ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จปี 2561 ถึง 2563 มีดังนี้ ผลงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 1. ได้รับโล่รางวัล กตปนต้นแบบ ระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ ประจำปี 2 2. ได้รับโล่รางวัล ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปีการศึกษา 2559 เป็นลำดับที่ 8 ของประเทศ และปีการศึกษา 2560 ได้คะแนนเฉลี่ยรวมเป็นลำดับที่ 6 ของประเทศ 3. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.06 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.68 4. ได้รับโล่รางวัล ระดับดีเด่น การดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ประสบผลสำเร็จ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2560 และประจำปี 2561 5. มีผลการประเมินตัวชี้วัด ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2562 ระดับมาตรฐานขั้นสูง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. มีผลการประเมินตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และมีผลที่สะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนในภาพรวม ประจำปีงบประมาณ 2562 อยู่ในระดับดีมาก ผลงานของสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านเหมืองแพร่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาประสบผลสำเร็จ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปี 2561 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โรงเรียนเย็นศิระบ้านหมากแข้ง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ โครงงานเฉลิมพระเกียรติระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2561 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ศึกษานิเทศ ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดระดับภาค และระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม และศึกษานิเทศยอดเยี่ยม ปี 2561 จำนวน 8 รางวัล ปี 2562 จำนวน 15 รางวัล และปี 2563 จำนวน 9 รางวัล ผลงานของนักเรียน 1. นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 จำนวน 3 กิจกรรม และครั้งที่ 69 จำนวน 2 กิจกรรม 2. เด็กหญิงเปี่ยมสุข ยศพิมพ์ โรงเรียนบ้านหนองผือ มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ NT ประจำปีการศึกษา 2562 ด้านภาษาไทย ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน 3. นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2561 จำนวน 2 คน 4. นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยมุ่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเรียงความ โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2561 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. นักเรียนโรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขัน AMAT รายการ ECC Crossword Game เยาวชนนานาชาติ ครั้งที่ 31 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2561 6. เด็กหญิงณัชยาทิพย์อุดม โรงเรียนบ้านเหมืองแพร่ ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ประจำปี 2561 จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และได้รับความร่วมมือจากครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ส่งผลให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียน ครู ผู้บริหาร ได้รับรางวัลทั้งในระดับภาคและระดับประเทศ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น นับเป็นความภาคภูมิใจของทุกฝ่ายที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถึงแม้จะมีข้อจำกัดมากมาย แต่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ยังคงมุ่งมั่น ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบใหญ่ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ สืบต่อไป